สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผมพอดีผมไปประสบอุบัติเหตุนะครับ มอเตอร์ไซค์ล้มนะครับทีนี้ผ่านไปหาหมอมาประมาณ สองวันแล้วนะครับทีนี้ กลายเป็นว่าวันที่สามวันที่สี่เริ่มเจ็บข้อแขนตรงนี้นะครับอาการเคล็ดหยิบหยิบอย่างเงี้ยไม่ได้ครับผมก็เลยกินยาคลายกล้ามเนื้อไปประมาณ สองวันสามวันก็ไม่หายนะครับผมทีนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะสมัยที่เป็นเป็นตัวเองหกล้มตัวเองข้อเคล็ดที่บ้านนะแม่กับพ่อจะเอาใบ พลับพลึงนะภาษาไทยเขาเรียกใบพลับพลึงนะแต่ว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่านชนนะครับผมอันนี้คือ เด็ดมาประมาณสี่ใบแต่วันนี้เราจะใช้อยู่สองใบวิธีการก็คือให้เอาใบพลับพลึงเนี่ยมาลนไฟนะครับผมลนไฟนะครับเดี๋ยวเปิดแก๊สก่อน เนี่ยลนไฟให้ใบมันสลดนะครับ ลนไฟให้ใบมันสลด ลนสักพักให้มันใบมันสลดก่อนนะครับ มันจะลนลนสักสองใบพอนะเอาไว้ลนพรุ่งนี้อีกทำแบบนี้นะครับให้ใบมันสลดเพื่อให้ตัว ตัวยาที่อยู่ในในใบมันออกออกฤทธิ์นะครับ อันนี้คือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับสมัยสมัยแต่เด็ก แต่วันนี้เราจะใช้แค่สองใบพอนะครับแล้วก็จะใช้ควบคู่กับยาหม่องด้วยนะครับ แต่มันจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ต้องระวังนะครับเวลาเอาไปประคบอย่าอย่าใช้จังหวะที่มันร้อนมากเกินไปนะครับให้ เอาไปพักไว้ให้มันอุ่นๆสักหน่อยนะครับค่อยประคบนะครับถ้าประคบร้อนร้อนเลยนะครับผิวหนังเราจะไหม้นะครับผม เดี๋ยวจะได้ไปหาหมอเป็นเคสที่สองนะครับ จำได้สมัยนั้นคือ อ่าปั่นจักรยานแล้วหกแล้วล้มครับ แล้วหัวเข่าบวมเคสพ่อว่าเอาเอาว่านนี่แหละ ใบพลับพลึงนี่แหละหรือว่าบ้านชนว่านชนนะครับอีสานเขาเรียกว่านชนนะครับ เอามานะครับนี่ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สองใบนะครับเดี๋ยวเราไปพักให้มันเย็นนะครับผมอันนี้คือตัวสเปรย์คลายกล้ามเนื้อนะครับที่คุณหมอให้มาอันนี้กระปุกนี้หลายตังค์นะครับเนี่ย หลายตังค์นะครับผมแต่ว่าฉีดมาสามวันแล้วไม่หายนะครับผมนี่จะพักไว้ก่อนนะครับหลังจากที่ได้ใบมาแล้วมันจะอุ่นๆแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องเราก็ต้องมียาหม่องช่วยด้วยนะครับเราก็ใช้ยาหม่องนะครับยาหม่อง สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อบรรเลงตรงข้อมือตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะเริ่มบวมๆหน่อยนึงแล้วครับเนี่ยด้านในนี่บวม เริ่มบวมแล้วนะครับขนาดทานยาตลอดนะครับยังบวมได้นะครับนี่คือวิธีการนะ ใช้ยาหม่องละเลงให้ทั่วข้อมือนะครับ ปวดเหมือนกันนะแล้วทีนี้ก็ใช้ว่าน พันเข้าไปครับ พันตรงข้อมือเข้าไปเลยครับนี่พันแบบนี้ไปเลย เนี่ยพันแบบนี้ไปเลยนะครับนี่แบบนี้เลยเนี่ยพันแบบนี้ทีนี้มันจะอุ่นอยู่สักพักนึงครับเดี๋ยวมันก็ แต่ถ้ามันร้อนเราก็สามารถเอาออกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าพรุ่งนี้มันจะหายไหมครับผม เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปว่านให้ดูนะครับ บนบนนี้นะครับผม เนี่ยบนนี้เลยนะครับผม ว่านชนหรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นพลับพลึงนั่นเองครับผม อันนี้ว่านพลับพลึงนั่นนะ อันเดียวกันนะครับ แต่มันจะมียางหน่อยนึงนะทุกคน แต่ต้องระวังนะ บางคนแพ้ก็มีนะ โอเคนะครับผม โอเคครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ง่ายๆสไตล์นายปิ่นครับผม ข้อเคล็ดบวมนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้นพลับพลึงหรือว่าว่านชนช่วยได้ครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ